ประกาศจากทำเนียบเขียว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 
เชิญรับชม Behind the Scene จากพวกเราชาว AIS ห้า G
พอแล้วพอแล้วไปไปดูเลยพอแล้ว วันนี้ก็มาถ่ายโฆษณาของทาง AIS ห้าจี ครับเมื่อกี้เป็นซีนเหมือนแบบประกาศพูดคุยกับพลเมืองชาว Green Citizen นะครับผม เป็นเหมือนผู้นำทัพ
เป็นเอ่อเป็นโฆษกวันนี้เขาวานให้หนูมาเป็นโฆษกขอแจ้งสิทธิประโยชน์ของพวกเราชาว AIS ห้าจี Green Citizen คิดว่าพี่ได้แต่เทคแรกแล้วแต่ว่าหน้าบิวกิ้นน่าจะไม่ได้
คือผมอะเล่นของผมไป แล้วเขาก็เอาหน้ามาอยู่ในเงาของผม เพราะว่าเขากลัวออร่าเขาจะสู้ผมไม่ได้ เขาก็เลยไปหลบเงา
เมื่อกี้เราชูโทรศัพท์ขึ้นมาเจอ AIS ห้าจี Green Citizen เราก็เลยยิ้มโชว์ฟันไปที
เมื่อกี้มีเรามีอ่า
คือเราจะบอกว่าแบบคนนี้เป็น Green Citizen เนี่ยเขาได้อะไรบ้าง
ได้อะไรบ้าง
privilege อะไรบ้าง
ผมได้รับบทบาทเป็นคนที่ซื้อตั๋วไปสวนสัตว์เขาเขียวครับ
ผมได้ผมได้ไอติมเขียวครับ
ผมผมได้อ่าสติ๊กเกอร์สีเขียวครับผม
ครับผมผมได้พาสต้าสีเขียวครับ
เมื่อกี้เรามีการ acting
ใช่ครับ ผมยังไม่หลุดออกจาก character เลยนะ
มีซีนแบบดูหนังแล้วแบบเฮ้ยตลกขำมีแบบกลัว แล้วก็มี
แบบง่วงแบบนอนหลับไปเลย
เออก็ซีน teaser เมื่อกี้ที่ทำนะครับ ก็คือเป็นการเชิญชวนทุกคนมาเป็น AIS ห้าจี Green Citizen ด้วยกันนี่แหละ
เมื่อกี้พวกเราเพิ่งถ่ายแบบว่าวิดีโอ feel ไอ ดี card ของ AIS ไปครับ แต่รอบนี้แบบเราต้องทำท่าแปลกๆ ต้องคิดท่าแปลกๆมาเพื่อถ่าย
ถ่ายกับ AIS มาก็รู้สึกว่าสนุกทุกครั้งที่ได้เรียกว่ากลับมาเจอกัน แล้วก็เรียกว่าตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้กลับมาเจอเรียกว่าแคมเปญใหม่ๆ หรือว่าคอนเซ็ปต์ใหม่ๆของ AIS ก็ดีใจมากๆนะครับที่ได้มาเจอกับ AIS นะ
วันนี้นะครับผมเล่นเป็น character คนแบบ เท่ๆ คนมั่นใจในเน็ตของตัวเองครับเพราะเน็ตผมอัพโหลดได้
Challenge วันนี้ครับก็น่าจะเป็นการที่ ต้องเต้นฟรีสไตล์ครับ เมื่อกี้มีการเต้นฟรีสไตล์คุณพี่อาร์ก็อาจจะถนัดอยู่แล้วแต่ผมเนี่ยไม่ค่อยได้ฟรีสไตล์เมื่อกี้ก็ได้ฟรีสไตล์ไปก็ไม่รู้เป็นไงเท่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 เลยผมไม่ได้ดูอยู่แต่เท่ รอเล่นเงี้ยเมื่อกี้ ครับ
เมื่อกี้เนี่ยผมสองคนเนี่ยเขาเรียกว่ารับบทเป็น
คนไลฟ์
คนไลฟ์แบบเป็นแบบ feel feel แบบสตรีมเมอร์อ่ะไม่รู้ไลฟ์เรื่องอะไรแต่เมื่อกี้ไลฟ์เรื่อง AIS นี่แหละ
ใช่เราบอก AIS เน็ตเร็วที่สุดอันดับหนึ่ง
Japanese boy
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมากได้กลับมาทำงานแล้ว First first day back at work.
วันนี้กองสบายสบายสนุกสนุกครับผมทำงาน enjoy enjoy กับกอง
ทำงานครอบครัวธุรกิจครอบครัว
ยิ้มทั้งวันเลยวันนี้ยิ้มทั้งวันเลย
เคยทำงานกับ AIS มาหนึ่งปีใช่ไหมครับ รู้สึกว่าเหมือนเราเป็นลูกเขาเป็นแม่ครับ ก็กลับมาในอ้อมอกครอบครัว
นั่งดูนั่งดูทีวีจอยักษ์
เรื่องเกิดกันว่า AIS เนี่ยเออเน็ตแรงแบบว่าเร็วแรงมากนะ
ใช่
เราก็เลยแบบว่าดูหนังมาด้วยความมาเมามัน
มีทั้งหนังมีทั้งบอลด้วยดูได้
คือเร็วแรงขนาดที่ว่าบอลทะลุจากจอมาครับผมเราก็เลยต้องหลบบอล
จริงครับคือเมื่อกี้ก็ผมกับพี่ไทยกับพี่ไทยหลบหลบลูกบอลทันเกือบไม่ทันแล้ว
ไหนเราทุกคนทำยังไงหนึ่งสองสามโอ้โห
เฮ้ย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 
โอ้โอ้
โอ้ยใกล้ขนาดนี้เลย
อะไร
ครับผมเราก็มาถ่ายโฆษณานะครับผม AIS ใช่ Presenter AIS ห้า จี Green Citizen นะครับผม
รู้สึกเร็ว
เร็ว
รู้สึกสมองแล่นเร็วขึ้นทำอะไรเร็วขึ้นก็ฉับกระเฉง
อยู่ๆก็
ใช่คิดเร็วขึ้นพูดเร็วขึ้น
สนุกสนานเนาะใช่สนุกสนานของเล่นเพียบเลยครับเขามีกล้องโตเริ่มเลย
เป็นกันเอง professional เร็วแรงทันใจอ่า
แล้วก็คึกครื้นคึกครื้นแบบว่าดูมีสีสันมาก
สนุก
เหมาะกับคน Gen Z
ถูกต้องเพราะว่า AIS ห้า จี
ถูกต้อง
ที่หนึ่งตัวจริง
ใช่เขียวสดใส AIS ห้า จี ครับเห็นไหม
อ่ะทำท่านี้อะไรนะทำท่า
ห้า จี เออ
อุ้ย ห้า จี เฮ้ย
สีเขียวต้อง Green Citizen ครับ
ปัง
โซโซ
ตัวท็อป
ท็อปยิ่งกว่าท็อป
เร็วที่สุด
เร็วเฟี้ยวฟ้าวครับ
ที่หนึ่งนี่
ทันใจครับ
โซะมากครับ
ซีดมากครับ
รวดเร็ว
เจ้าเขียวครับเจ้าเขียว
แรงครับ
Ranks
เร็ว
ดีส ซีด
เออ
ก็อย่าลืมนะครับผมมาเป็นชาว Green Citizen ด้วยกันนะครับ ผมบอกเลยว่า AIS ห้า จี เนี้ยของจริงดีที่สุดแน่นอน
อันดับหนึ่งเร็วแรง
จริงๆ ก็รู้สึกดีมากครับ ที่ได้มาแบบว่าอยู่ในครอบครัว AIS เออเหมือนไม่ได้มาทำงานกับแบบพี่ๆทุกคนอะไรเงี้ยได้เจอแบบพี่ๆ AIS ก็เลี้ยงดีมากขอบคุณมากๆครับที่แบบเอ็นดูพวกเรา